สวัสดีครับ นี่ตั้มจะพามารีวิวต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตั้มชอบมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเลี้ยงยากนะคะ ก็คือต้นนี้เลยนะคะ โอกินาวา ได้น้องมาเนี่ยรู้สึกว่าเลี้ยงมาได้สักประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วนะคะ ก็โตอยู่แค่นี้นะคะ แต่ว่าสวยนะคะ คือน้องเนี่ยลายแบบลายสวยทุกใบเลยนะคะ คือลายของน้องเนี่ยไม่มีตำหนินะคะ ตั้มเป็นคนที่เลี้ยงไม้ค่อนข้างถนอมนะคะ ก็คือ แมลงเนี่ยไม่ไม่ได้กินเลยนะคะ เพราะว่ามีน้ำยาวิเศษนะคะ แล้วก็ในกระถางเนี่ยจะไม่มีพวกแมลงกิ้งกือไส้เดือนนี่ไม่มีนะคะ เพราะว่าใช้วัสดุปลูกอย่างดี แล้วก็อีกอย่างก็เลี้ยงไว้บนชั้น อีกอย่างก็จะใส่สตาร์เกิลจีทุกกระถางนะคะ ที่เลี้ยง จะไม่มีพวกมดแมลงนะคะเข้ามา อันนี้ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตั้มชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยงยากมากด้วยที่จะเลี้ยงให้สวย แล้วสำหรับตั้มเนี่ย คนอื่นอาจจะเลี้ยงเนี่ยโตไวในเวลา สี่ห้า เดือน แต่ของตั้มเนี่ยน้องเนี่ยจะโตอยู่แค่นี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้มเคยดูคลิปวิดีโอสอนนะคะ ในการเลี้ยงไม้พันธุ์นี้นะคะ โอกินาวาเนี่ย เลี้ยงนู่นเลี้ยงเนี่ยเขาจะโตแล้วให้หน่อให้ลูก เอ่อ ต้นเนี่ยก็จะแข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่ถึงจะมีลูก แต่สำหรับตั้มนะคะ เลี้ยงมา สี่ห้า เดือนเนี่ยน้องก็จะโตเท่านี้นะคะ ตั้มจะยกให้ดู นะ ก้านเนี่ยน้องก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ สี่ห้า เดือนของตั้มสามารถให้ผลผลิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นทฤษฎีอะไรที่เคยดูใน YouTube เนี่ยสำหรับตั้มเนี่ยไม่จริงเลยนะคะ ที่ว่าต้นต้องใหญ่ต้นตั้งแม่แล้วถึงจะมีทายาทของตั้มนะคะ ต้นเท่านี้นะคะ สี่ห้าเดือนดูทายาทนะคะ ต้นแค่นี้ให้ลูกแล้วนะคะ นี่ กระถางนี้คือแยกมาจาก เอ่อ ต้นแม่นะคะ คือตอนน้อง เริ่มมีทายาทเนี่ย ใบน้องก็จะเล็กๆแบบใบนี้นะคะ ตั้มจะซูมให้ดู น้องก็จะขึ้นหน่อมาประมาณแบบนี้ ตั้มก็จะเอา เอ่อ ถ้วยใสเนี่ยครอบเป็นถ้วยพลาสติก นะคะ เดี๋ยวตั้มจะหยิบให้ดูนะคะ นี่ตั้มจะเอาถ้วย ถ้วยไอติมนะคะ ถ้วยแบบเนี้ย ที่เขาใส่ไอติมสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบเพื่อครอบน้องเพื่อไม่ให้ ฝนตกกระแทกแรงเพื่อให้น้องโตอยู่กับต้นแม่นะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ ตอนนั้นนะน้องก็ต้นแค่เนี้ย ตั้มก็ครอบไว้ให้เขาโตได้สักระยะหนึ่ง เพื่อที่จะ เอ่อ แยก ทีนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาคู่กับต้นแม่นะคะ อันนี้ตั้มเพิ่งแยกน้องได้ประมาณ สามสี่ วันนี้นะคะ ออกจากต้นนี้นะคะ คือต้นแม่เขา สามสี่ เดือนเนี่ยสำหรับตามต้นตั้งแม่นะต้นแค่นี้เอง แต่เขาสามารถมีทายาทออกมา เขามีหน่อยื่นออกมาตั้งแต่ตรงเนี้ย แล้วตั้มก็แยก พอเขาได้โตเบียดกับต้นแม่ค่ะ ตั้มก็เลยตัดน้องออกมาชำใส่กระถางใหม่ก็คือกระถางนี้ นะคะ เลี้ยงมาสี่ห้าเดือนนะคะ เพิ่งมีทายาท ทายาทเนี่ยโตไว พอไวกับต้นแม่เนี่ยเขาโตเท่าๆกับต้นแม่นะคะ เดี๋ยวตั้มจะ ถ่ายสองกระถางให้ดูนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ลายเขาก็สวยได้แม่เลยนะคะ นี่ใบแรกนะคะ ที่น้องออกมาแล้วน้องก็ค่อย ใบสอง ใบสาม ใบสี่นะคะ แล้วพอได้สี่ใบไม่พอนะ สังเกตดูนะคะ น้องก็ให้ทายาทมาอีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือตอนตั้มแยกออกมาเนี่ยตั้มเห็นเขา ติดแยกออกมาตั้มก็เอาเขามาเลี้ยงนะคะ เอาสเปกนัมมอสห่อไว้ เขาก็จะแข็งแรง สำหรับท่านอื่นที่เขาเลี้ยงมาหลายๆเดือนหรือเป็นปีแล้วกว่าจะมีทายาทเนี่ย ตั้มว่าทฤษฎีนี้ไม่สำหรับตั้มมันใช้ไม่ได้นะคะ เพราะลองเลี้ยงเองเนี่ย ตั้งแต่รับน้องมาสี่ห้าเดือนเนี่ย ต้นน้องก็แค่นี้อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ กระถางนี้ต้องใช้แปดนิ้วนะคะ วัสดุปลูกก็ของไม้ด่างทั่วไปนะคะ ที่คนเลี้ยงไม้ด่างจะทราบกันดีนะคะ ไม่ต้องอธิบาย แล้วก็ให้ทายาท ทายาทเนี่ยโตแซงพอๆกับต้นแม่เลยค่ะ รู้สึกว่าทายาทเขาจะแข็งแรงเหมือนกันนะคะ เท่าๆกับต้นแม่เลย แล้วน้องก็ดีใจที่น้องให้ทายาทเพิ่มมาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ตั้มว่าเลี้ยงยากแล้วก็ โตยาก ต้นอื่นเนี่ยก็คือ โต แต่สำหรับคนที่ชอบไม้แบบตั้มนะคะ ขาวๆเขียวๆมันสวยคลาสสิกนะคะ ถึงราคาน้องลงแต่ก็มีความสุขในการดูแลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงใครสนใจก็ทักได้นะคะ ตั้มจะเลี้ยงไว้สำหรับคัดลายนะคะ ก็คือ เอ่อ จะแยกพันธุ์เลือกก้านเลือกใบที่สวยไว้ไว้ทำพันธุ์ขยายนะคะ เงินไหลมาด่างขาวเราก็จะสวยๆ ไม่ ไม่เขียวเยอะนะคะ สำหรับส่งลูกค้านะคะ ที่ inbox เข้ามาใน Marketplace นะคะ จนมีลูกค้า สนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ อันนี้ก็ด่างเหลือง ใครชอบแบบเข้มๆ ก็จะมีนะคะ ก็จะเป็นลายประมาณแบบนี้นะคะ เข้มๆ เขียวๆ เหลืองๆ นะคะ แต่ใครที่ชอบแบบลายแบบวากิวนะคะ หรือสเตียเนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ จะโตช้าหน่อยแต่น้องจะสวยนะคะ เลี้ยงเขาค่อนข้างถนอมนะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองๆนี่จะเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ สะท้อนเลยค่ะ เงินสีมาด่างขาว เออไหลมาด่างขาวก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตั้มจะมี เอ่อ ประเภทมิ้นท์ เงินไหลมาด่างมิ้นท์เนี่ยก็จะมีประมาณสามต้นนะคะ ที่ดูแลอยู่ มิ้นท์เนี่ยเขาก็จะมิ้นท์ทุกใบนะคะ ไม่ใช่มิ้นท์แค่ใบเดียว นี่ค่ะจะแตกต่างกันค่ะ อันนี้เหลืองก็จะเหลือง เหลืองสะท้อนแสงเลยนะ เหลืองก็เหลืองจัดเลยค่ะ ดูไม่ยาก ขาวก็ขาวค่ะ ก็คือฮอลแลนด์นะคะ ตัวฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมิ้นท์ มิ้นท์เนี่ยเขาจะสีอมเขียวทุกใบนะคะ ทั้งกระถางเนี่ยจะเป็นมิ้นท์ เอาขออภัยขออภัยที่มีเสียงหมาเห่าค่ะ ค่อนข้างเสียงดัง มิ้นท์เนี่ยก็จะเป็นมิ้นท์เนี่ยจะถ้าด่างมิ้นท์จริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือทั้งกระถางเนี่ยจะด่างมิ้นท์นะคะ เนี่ยเลี้ยงมาถึงจะรู้ว่าด่างมิ้นท์ต้องมิ้นท์ทุกใบทั้งกระถางนะคะ เขาเรียกด่างมิ้นท์นะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่สามกระถางนะคะ เป็น rare item อีกตัวนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงไหลมาด่างนะคะ จะต้องมีมิ้นท์นะคะ มิ้นท์เนี่ยคือมิ้นท์จริงๆค่ะมิ้นท์ตั้งแต่ใบแรกนะคะ ออกใบไหนก็ต้องมิ้นท์นะคะ เนี่ยด่างมิ้นท์จริงๆ เหลืองก็เหลืองชัดเจนนะคะ นะคะ สำหรับที่ตั้มมารีวิวก็จะรีวิวเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงไม้พันธุ์เดียวกันไม่ต้องท้อใจนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะว่าตั้มเลี้ยงมา สี่ห้า เดือนเนี่ยต้นน้องขนาดนี้แต่ให้ทายาท เท่ากันแล้วนะคะ และอันนี้กำลังมีทายาทเพิ่มอีกนะคะอันนี้เลี้ยงไม่ถึงปีหรือกลางปีค่ะ มีทายาทนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวตั้มจะมารีวิวอย่างอื่นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นเอ่อเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ที่ชอบมากนะคะ กำลังโตนะคะ ก็เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ